สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ พี่ช้างจะเอาเด่นบนหรือว่าหลักสิบบน มันไม่มาหลักสิบแล้วค่ะท่านผู้ชมมันมาหลักหน่วยนะคะ มันมาหลักหน่วยมันมาไม่ไม่เป็นหลักค่ะท่านผู้ชมเออก็จะเอามาให้ดู ว่าตัวไหนที่มันเหมือนกันบ้างที่มันเข้าบ้างนะคะ อันนี้ก็เข้าอยู่นะคะท่านผู้ชมมา มาอ่านคำเตือนกันก่อนนะ พี่ช้างพารวยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มาอันนี้เป็น หลักสิบ แต่เขาไปเข้าหลักหน่วยอ่ะมาเรามาคำนวณดู เข้าหลักหน่วย เข้าที่ตัวนี้นะคะ โอ้ ทำไมเอาอันนี้ไป วงตรงนั้นนะ เฮ้ทำไมชอบผิดอยู่เลยนะ อ่ะ มาคำนวณงวดต่อไปค่ะ หลักสิบล่างแล้วก็คอหนึ่ง คอสามนะคะอันนี้เป็นคอสามนะคะ สามบวกห้านะคะอัน ห้าบวกกันสามครั้งก็เป็นสิบห้านะคะสิบห้าบวกสามก็เป็นแปดนะคะ แปดบวกเก้าก็เป็นสิบเจ็ดนะคะ อ่าสิบเจ็ดแล้วก็เอาเจ็ดที่มาบวกแปดก็เป็นสิบห้านะคะท่านผู้ชม ห้า ห้าแล้วก็บวก บวกหกนะคะก็เป็นหนึ่งค่ะ หนึ่งแล้วก็สองนะคะ อ่ามันก็น่าสนใจอยู่นะคะหนึ่งหนึ่งสองสองนี่ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะคะ จับจองไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมนะอ่ะคลิปนี้อ่าสูตรนี้ประมาณนี้ค่ะ มาดูสูตรนี้กันค่ะสูตรนี้บางครั้งก็มาสองตัวบางครั้งก็มาหนึ่งตัวถ้ามาตัวเดียวแบบนี้ก็จะดีหน่อยนะคะเราก็วิ่งบนวิ่งล่างไปเลยนะคะ แต่งวดนี้มาแบบนี้มาสามตัวนะคะมันมีเป็นบางงวดที่มันมาสามตัวบ้างสี่ตัวบ้างสองตัวบ้างนะคะแต่งวดนี้อ่าโอเคเข้าที่หลักสิบค่ะ พี่ช้างยังไม่ได้เปลี่ยนแผนนะคะมันก็รู้แบบลายๆนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยเป็นแผนนะคะเดี๋ยวค่อยเป็นเอาให้มัน สุดกระดาษนี้ก่อน เอาให้มันมายาวไปเลยนะคะอันนี้คำนวณมาคำนวณกันค่ะ นี่เป็นหลักหมื่นนะคะหลักร้อยหลักหน่วยนะคะ หกบวกแปดก็เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองก็เป็นหกนะคะหกไม่เอานะเราเพิ่มหนึ่งแต้มก็เป็นเจ็ดนะคะ ก็เหมือนตัวนี้นะคะเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ มาฝั่งนี้กันอันนี้เป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะเอาหลักพันมาวางนะคะ วางแล้วก็เพิ่มสองแต้มนะคะเพิ่มหนึ่งแต้มเพิ่มสองแต้มเพิ่มหนึ่งแต้มนะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ตัวที่เหมือนกันตัวตัวที่ชนกันนะเลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมอ่าศูนย์กับเจ็ดนี่ยังน่าสนใจมากเลยนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูดูไว้นะคะอ่ะเจ็ดเจ็ดนี่นะมันมีชนกันหลายหลายที่นะคะ อ่าอันนี้ ที่น่าสนใจก็คือเลขเจ็ดนะคะหรือว่าเลขศูนย์นะคะ มันมีแค่สองตัวเองนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช้างค่อย หาตัวอื่นมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ อันนี้อ่าอันนี้โอเคแล้วนะประมาณนี้ มามาดูสูตรนี้กันไง สูตรนี้ก็เข้าที่เลขสองหลักหน่วยเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม มาไม่ปักหลักค่ะท่านผู้ชมลองคำนวณดูค่ะ สองบวกเจ็ดนะคะ ก็เป็นเก้านะคะอันนี้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะคะ เก้านะคะเก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่สิบสี่บวกสองก็เป็นสิบหกนะคะสิบหกบวกสองก็สิบแปดสิบแปดบวกสองก็เป็นยี่สิบนะคะเป็นศูนย์นะ ศูนย์ตัวนี้ไม่มีบวกอะไรเนาะ เอาศูนย์มาวางนะคะ ศูนย์ บวกสามนะคะ สามแล้วก็สี่นะคะอ่า นี่ก็น่าสนใจอยู่นะคะ น่าสนใจอยู่เดี๋ยวพี่ช้างจะมีหลักเอ่อตอนนี้พี่ช้างหาได้ สองตัวบนนะคะหลักสิบหลักหน่วยหามาแล้วหลายสูตรแล้วรู้สึกว่า ไปทำย้อนหลังดูรู้สึกว่ามันเข้าดีมากนะคะเดี๋ยวจะเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะคะแต่ว่าสองตัวล่างนี่ก็เอาให้ท่านดูไปแล้วแต่ไม่ต้องดูหลายสูตรแล้วงวดนี้ก็ดูประมาณนั้นไปก่อนนะคะ อ่ามันมีแค่ห้าหกตัวนะคะพี่ช้างก็ไม่อยากเอาอะไรเยอะๆแล้วนะคะเอาที่มัน พอเป็นไปได้นะคะ โอเคนะหลักหน่วยนี่หลักเอ่อพี่ช้างจับคู่ให้พร้อมนะคะให้พร้อมแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวก็ จะลงไปให้นะคะ แล้วก็จะมีหลักสิบบนหลักหน่วยบนค่ะแล้วก็จะมาตามที่หลักร้อยนะคะถ้าใครมีหลักร้อยเด็ดๆคอมเมนต์มาบอกพี่ช้างด้วยนะคะพี่ช้างจะเอาไปจับคู่ให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้หาได้แล้วหลักสิบกับหลักหน่วยนี่นะคะสองตัวบนนะคะสองตัวล่างก็พี่ช้างก็สรุปลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาสรุปพร้อมกับสามตัวบนอีกทีก็ได้นะคะ โอเคนะ สามตัวบนงวดนี้ก็คงไม่ได้จับแบบอย่างเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะท่านผู้ชมนะอันนั้นมันมันเยอะเกินไปนะคะ มาอันนี้ก็เข้าหลักสิบนะหลักสิบเขาไม่เข้าหลักสิบอีกละ เขากลับไปเข้าหลักหน่วยนะท่านผู้ชมมานี่เขามาอยู่นะ แต่มันจับไม่ถูกมันเรียงไม่ถูกสิคะถ้าสมมุติว่าเราเอาแบบว่า สองมีกี่ตัวที่มันเด่นชนกันหรืออ่าอะไรนะเจ็ดมีกี่ตัวเด่นชนกันเก้ามีกี่ตัวเด่นชนกันอย่างนี้เราก็เอามาวางแล้วก็ จับใส่แบบนี้มันจะถูกมากกว่าแต่ถ้าเราเอามาวางไอ้นี่หลักสิบนี่หลักร้อยนี่หลักหน่วยอย่างเงี้ย มันโกมันไม่ถูกโกมันไม่เข้าเป้าอะค่ะท่านผู้ชมแต่ถ้าเราเอาตัวเด่นๆมาวางแล้วก็จับเข้าหากันแบบนี้มันจะถูกนะคะ โอเคนะคะ ถ้าแบบนั้นนะมันก็จะมีมากสุด มากหลายตัวไปหน่อยนะคะท่านผู้ชมอย่างน้อยก็มีประมาณสิบกว่าตัวหรือยี่สิบตัวนะคะ ถ้าคำนวณน้อยๆก็มันก็ได้มามันก็คุ้มอยู่นะคะก็ไม่ใช่กลับน้อยๆใส่น้อยๆนะคะมันได้มามันก็คุ้มอยู่นะคะ มาเรามาคำนวณต่อกันค่ะ อันนี้หลักแสนนะคะสองบวกสองก็เป็นสี่นะคะสี่บวกหกก็เป็นศูนย์นะคะบวก สี่ก็เป็นสี่นะคะสี่บวกเจ็ดก็เป็นหนึ่งค่ะท่านผู้ชมอ่าก็ยังเป็นเลขตัวนี้อยู่นะคะ หนึ่งแล้วก็หกนะคะบวกห้าก็เป็นหกนะหกแล้วก็เจ็ดนะเห็นไหมคะ เลขเจ็ดตัวนี้รู้สึกว่าพี่ช้างเห็นที่ไหนแวบๆนะ เห็นที่ไหนแวบๆสักที่หนึ่งนะเลขเจ็ด อ่าอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ อันนี้ก็มีเจ็ดนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ อ่าอยู่ในคลิปเดียวกันเลยคุ้มเลยนะคะดูหลายๆสูตรนะคะ ช้างก็ทำไปแล้วอย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้จะเป็นหลักหน่วยบนนะคะที่เขาเคยเข้า อะไรนะไปเข้าหลักหน่วยล่างนะคะเราลองทำดูอีกอีกงวดนะคะท่านผู้ชม เราลองทำดูอีกงวดนะคะ เขาจะไปเข้าตัวไหนบ้างนะคะ อันนี้บวกกันสี่ครั้งนะคะ อ่าเอาแปด บวกกันสองครั้งก็เป็นสิบหกนะอันนี้บวกอีกสองครั้งก็สิบหก หกหกก็สิบสองนะคะ สามแปดยี่สิบสี่ สี่บวกแปดก็เป็นสามสิบสองอ๋อ สามสิบสองใช่ไหมคะ แล้วก็มาบวก ลงท้ายเลขสองนะบวกสามก็เป็นห้านะคะ ห้าบวกเก้าบวกเก้าก็เป็นแปดนะห้าบวกแปดก็เป็น สิบสามนะคะ สิบสามบวกหกก็เป็นเก้าค่ะท่านผู้ชม อ่า เรามาวางดู เก้าศูนย์นะคะ อ่าหลักเขาเขาจะมาหลักไหนอีกนะ เขาจะมาหลักไหนอีกแต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันเหมือนตัวที่พี่ช้าง คำนวณไว้นะคะอันนี้ก็ศูนย์ก็เหมือนสูตรเมื่อกี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมา ข้างล่างก็มีนะคะล่างก็มีนะศูนย์ก็มีนะคะล่าง อ่าเก้าก็มีนะคะล่างนะอย่าลืมนะคะ อ่าพี่ช้างเหมือนเหมือนลงไปแล้วนะคะ มาดูฝั่งนี้กันที่มันเทียบชนกันนะคะ อันนี้เข้าเลขแปดค่ะเห็นไหมคะ แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะมาพี่ช้างดูแล้วไม่เห็นเข้าตาเลย แต่เขาก็มาแต่เขาเหมือนกันสามตัวนะคะ มาลองคำดูงวดนี้กันค่ะ หก บวกสองนะคะ หกบวกสองก็เป็นแปดนะแปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้านะคะอันนี้เก้าบวกกันสองครั้งก็เป็นสิบแปดนะเอาแปดบวกเก้าก็เป็น เอ่อสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ด บวกแปดนะคะอันนี้มันเป็นแปดตรงนี้นะคะ สิบเจ็ด เจ็ดเอาเลขเจ็ดมาบวกแปดก็เป็นสิบห้านะคะลงท้ายเลขห้าก็แล้วกันนะคะ ห้าเอาห้ามาวางก่อน ห้าอันนี้บวกกี่แต้มบวกสี่แต้มนะคะห้ากับเก้านะคะ อันนี้บวกสองแต้มนะคะก็เป็นหนึ่งนะคะ ลองมาดูข้างล่างนี้นะคะหกบวกสองก็เป็นแปดนะคะ แปดบวกหกก็เป็นสิบสี่นะคะลงท้ายเลขสี่ สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านะคะ อ่าเอาห้าตัวนี้เนี่ยเก้าบวกกันสองครั้งนะคะ เอาห้าตัวนี้ เก้าบวกกันสองครั้งก็เป็นแปดนะคะห้าบวกแปดก็เป็นสิบสาม สิบสามบวก แปดก็เป็นยี่สิบเอ็ดค่ะอ๋อ ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่าบวกถูกอยู่ค่ะท่านผู้ชมเป็นหนึ่ง หนึ่งแล้วก็บวกสี่เหมือนกันนะคะหนึ่งบวกสี่ก็เป็นห้า ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ดนะคะ ตัวที่ชนกันมีห้ากับ ห้ากับหนึ่งค่ะ ห้ากับหนึ่งแต่พี่ช้างก็ไม่ชอบอีกเหรอคะ ไม่รู้นะเขาอาจจะมาล่างหรือเปล่านะคะแต่เขาก็เคยเข้าล่างนะท่านผู้ชมนะเนี่ยเคยมาล่างนะแต่งวดนี้เขามาบนนะคะ ห้ากับหนึ่ง แต่ไม่ชอบนะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบก็เอานะคะ หนึ่งนี่พี่ช้างก็ไม่เห็นสูตรไหนมีเลยนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมนะเหมือนเลขแปดเนี่ยค่ะมีแค่สูตรสองสูตรเองเขาก็มาอยู่นะคะ โอเคนะคะขอฝากท่านผู้ชม เพลงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอให้ท่านจงเฮงๆรวยๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะอย่างเช่นอันนี้ก็ต้องมาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะคะเมื่อกี้มีหนึ่งนะคะโอเคนะสูตรนั้นมีหนึ่งนะคะมีหนึ่งมีเจ็ดก็มีเยอะมากนะคะ โอเคเดี๋ยวพี่ช้างค่อยเอามานำเสนอสองตัวบนนะคะสองตัวล่างก็ไปแล้วนะคะท่านท่านผู้ชมนะสองตัวบนรู้สึกว่าเข้าเป้าดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะงวดนี้สงสัยเราต้องพากันลุยแน่นอนนะคะโอเคนะสวัสดีค่ะ